เมนูยอดนิยมนะเพื่อนจ๋า
อันนี้เพิ่งทอดขึ้นมาร้อนๆเลย
เป็นไก่ป๊อปนั้นเพื่อนเมนูนี้จะขายดีเลยนะคะ
ไม่มีหนังเลยนะ
ไม่มีหนังนะคะ โอ้ไม่มีหนังเป็นเนื้อล้วนเลยนะคะ
อะไรดีจ๊ะ อันนั้นยี่สิบห้าครับแบบเผ็ดวิงแซ่บอันนี้เนาะ
เพื่อนจ๋า แล้วก็จะเป็น เดี๋ยวแอดให้มาดูหน้าร้านเนาะ
ใส่จานได้นะครับ
นี่เนาะ
ใส่จานได้เลยจ้ะ
นี่เลยจ้ะเพื่อนจ๋าเป็นเนื้อล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อีกอันก็คือจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือจะเป็นแบบ ผสมเนาะเป็น วิงแซ่บเนาะ ผสมแล้วก็เป็นแบบธรรมดานะคะแบบคนไม่ทานเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับมี ผงอะไรบ้างก็มี spicy
ตามป้าย
วิงแซ่บชีสรวมปาปริก้าค่ะแต่ว่าที่พิเศษของร้านนี้เลยนะคะเพื่อนค่ะก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะวิงแซ่บเนาะ วิงแซ่บเป็นสูตรที่พี่เขาทำเองนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเป็นสูตรที่ทำเองไม่มีการซื้อผงอะไรมาจากที่ไหนเนาะเป็นผสมปรุงเองเลยนะคะเพื่อนจ๋า
ธรรมดาก็ได้จ้ะ อันนี้ spicy ครับอันนี้จะเผ็ดเผ็ดเผ็ด
นี่เลยจ้ะเพื่อนๆจ๋าตอนนี้แอดอยู่ที่ร้าน FC ไก่แซ่บนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋า เป็นร้านตลาดนัดที่อยู่ด้านหน้าของตลาดดอกไม้ของตลาดสี่มุมเมืองนะคะ เป็นตลาดเย็นเนาะตอนนี้แอดมาประมาณห้าโมงกว่าจะหกโมงแล้วจ้ะ นี่เนาะ
พูดทำไม
เราจะดูพี่เขาผสมแป้งนะเพื่อนจ๋าเนาะเดี๋ยวจะ ทอดเนาะ อันนี้เมนูอะไรคะพี่
ก็เป็นไก่ธรรมดาอย่างเงี้ยแหละครับ
อ๋อก็คือทอดมาก่อนแล้วก็ค่อยมา
ใช่ทอดทอดมาแล้วก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือแบบธรรมดาถ้าจะเขย่าก็
อ๋อก็คือทอดมาจะเป็นแบบไก่ป๊อปหรือว่าเป็นไก่แบบนี้แล้วก็เลือกรสได้เลยนะคะ
ใช่
เมื่อกี้พี่บอกว่ามีกี่รสนะคะพี่
ก็ตามป้ายนั่นแหละครับหนึ่งสองสามสี่ประมาณสี่ครับ
ประมาณ สี่รสค่ะได้ค่ะโทษนะคะ
ใช่ เลือกเลยจ้า
เดี๋ยวแอดจะมาให้ดูเมนูกันนิดนึงนะคะก็คือจะมีนักเก็ตนะคะนักเก็ตชิ้นละห้าบาทค่ะชีสบอลลูกละสิบบาทเนาะแล้วก็จะมีเป็นเหมือนเป็น อันนี้อะไรคะพี่เป็นชีสเหรอคะ
เป็นชีสครับ
อ๋อเป็นชีส
ชีส dip ครับ
ชีส dip อีก
ถ้วยละสิบบาท
สิบถ้วยละสิบบาทนะคะเพื่อนจ๋าเดี๋ยวแอดพาดูไปเรื่อยๆเนาะอันนี้ก็จะเป็นปาปริก้าจ้ะก็คือสองชิ้นยี่สิบห้านะคะ แล้วก็จะเป็นชีสรวมค่ะสองชิ้นยี่สิบห้าเหมือนกัน นี่เลยจ้ะพี่ก็ผสมสีน่าทานมาก
อันนี้เป็นชีสล้วน
อ๋อ อันนี้ชีสล้วน อ๋อ และนี่คือ
ชีสรสชีสรวม
รวมรสอะค่ะ
อ๋อ อันนี้รวมรส อันนี้ชีส
สิบสองรส
โอ้ มีทั้งหมด สิบสองรสเลยค่ะเพื่อนจ๋า อันนี้ก็คือจะเป็นวิงแซบนะคะ สองชิ้นยี่สิบห้าเพื่อน อีกอันก็ราคาดีเหมือนกันนะเพื่อน อีกอันก็จะเป็น spicy สองชิ้นยี่สิบห้าเหมือนกันค่ะเนี่ยแอดให้ดูเนาะ ที่เหลือก็จะเป็นปลายปีก เป็นไก่ป๊อป มีจานละสามสิบนะเพื่อนจ๋า นี่เลยจ้ะ ไก่ป๊อปก็จะมีกินน้อยกินมากฮะอะไรนะแอนไม่กล้าพูด
อันนี้ไม่ได้
<laughs> คือเยอะใช่ไหมคะ นี่เยอะเออเพื่อนจ๋านี่เลยจ้ะ พี่ค่ะสองสีนี้ต่างกันยังไงคะ
เออจะมีเขย่าได้กับเอออันนี้เป็นรสวิงแซบอันนี้ธรรมดาแต่ว่าเขย่าได้ทุกรสค่ะ
อ๋อเขย่าได้ทุกรส เดี๋ยวนะเพื่อนเดี๋ยวแอดจะมาสัมภาษณ์แม่ค้านิดนึงนะเพื่อนจ๋าแป๊บนึงค่ะเดี๋ยวแอดดูให้ดูนิดนึงก่อนเนาะ ให้ดูแม่ค้าเวลาทำนิดนึงเนาะ นี่เลยน้องเขาผสม
เรื่องอะไร นี่อะไร
เก็บได้นะ
นี่คืออะไร
ได้
ของ
เอาไหมเอามาอันนี้ให้ให้น้องอีกสองชิ้นเนี่ยครบร้อย
โอ้ยยังคุ้ม แอดเลยเรายังคุ้มเลยอ่ะเพื่อนจ๋า
เอาอะไรวิงแซ่บเหรอทำซ่าอะไร กี่อัน
หนึ่งร้อยบาทอย่างคุ้มหนึ่งร้อยบาทอย่างคุ้มมากเลย นี่นะเพื่อนจ๋า แล้วร้านสะอาดสะอ้านด้วยนะเพื่อนจ๋า นี่นะเพื่อน โอ้ อย่างเยอะ ค่ะอย่างเยอะ
นี่ไก่ป๊อป
ไก่ป๊อปน่ากิน
ไก่ป๊อปทำเองนะครับ
โอ
ไม่ได้เป็น้สำเร็จ
เป็นสูตรเป็นสูตรที่แบบพัฒนาขึ้นมาเองใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับทำเอง
อืมนี่เลยค่ะ
<coughs> ขายดีครับ
เมนูขายดีเลยเพื่อนไก่ป๊อปสวัสดีค่ะ ร้านนี้ชื่อร้านอะไรคะ
ร้านอ่า FC ไก่แซ่บครับ
ค่ะ อันนี้พี่ขายที่ไหนบ้างคะพี่
อ่าถ้าถ้าถ้าที่ตลาดสี่มุมเมืองนี่จะขายวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ
อ๋อวันเป็นนัดเย็นใช่ไหมคะพี่
ใช่ครับนัดเย็นตั้งแต่บ่ายสามโมงจนถึงห้าทุ่ม
โอ้โอเคค่ะ
ใช่แล้วก็อย่างถ้าอย่างพรุ่งนี้ก็จะไปตามนัดทั่วไปครับไปตามคลองสี่ข้างมอกรุงเทพ
อืม
แล้วก็แฟลตปลาทองก็ตามตลาดนัดทั่วไปแต่ว่าถ้าถ้าที่สี่มุมนี้จะขายอ่าวันอังคารกับวันศุกร์
อ๋อ อ๋อ
จะเป็นนัดเย็น
อ๋อโอเคค่ะ
เพราะว่าจะเป็นนัดใหญ่ลูกค้าเยอะครับผม
พี่พี่ค่ะส่วนมากลูกค้าเอ่อจะนิยมตัวไหนมากที่สุดคะพี่
ถ้าเป็นถ้าเป็นไก่ไก่เป็นชิ้นที่นิยมมากที่สุดก็คือเป็นวิงแซบ วิงแซบตัวนี้นะครับเพราะวิงแซบตัวเนี้ยไอ้ผงที่เขย่าเนี่ยเราเราไม่ได้ซื้อนะฮะ
อ๋อ โอ
อันนี้เราทำเองมาเป็นสูตรของเรา
้ โอ้
แต่ว่าพวก spicy หรือว่าเป็นชีสชีส
อืม
ชีสล้วนหรือว่าปาปริก้านี่ก็คือซื้อตามท้องตลาดทั่วไป
อืม
แล้วชีสรวมของเราเนี่ยมันจะเป็นแบบมันจะมีหลายรสผสมกัน
อืม
จะมีบาร์บีคิว
อืมค่ะ
มีข้าวโพดมีอะไรเงี้ย อันนี้ก็ทำเองนะเฉพาะชีสรวมไม่มีขายนะครับ
อืม
กับวิงแซบส่วนมากอันนี้วิงแซบจะจะขายดีแล้วก็ก็จะเป็นไก่ป๊อป ไก่ป๊อปนี่ก็ก็คือจะเป็นเนื้อไก่นะครับ
โอ้ยอีกอัน
ไม่มีหนัง อ่าเราก็จะเอามาทอดแล้วก็คลุกเคล้าแป้งแล้วก็จะทอด
อืม อืมค่ะ ก็จะมีตามนี้เลยนะคะเพื่อนค่ะราคาเนาะ
ใช่ ใช่ครับ มีตามตามป้ายราคาบอกก็จะเขย่าได้ อันนี้ก็จะมีแบบธรรมดา
อ๋อ
กับกับเผ็ดถ้าลูกค้าจะเอาแบบรสชาติอื่นก็สามารถเขย่าให้ได้
อ๋อโอเคค่ะพี่ขอบคุณมากค่ะ เมนูยอดนิยมนะเพื่อนจ๋า
อันนี้เพิ่งทอดขึ้นมาร้อนๆเลย
เป็นไก่ป๊อปนั้นเพื่อนเมนูนี้จะขายดีเลยนะคะ
ไม่มีหนังเลยนะฮะ
ไม่มีหนังนะคะ
โอ้ไม่มีหนังเป็นเนื้อล้วนเลยนะคะ
อะไรดีจ๊ะ อันนั้นยี่ห้าครับ แบบเผ็ดวิงแซ่บอันนี้เนาะ
แล้วก็จะเป็น เดี๋ยวแอดให้มาดูหน้าร้านเนาะ
เป็นชิ้นก็เลือกใส่จานได้นะครับ
นี่เนาะ
ใส่จานได้เลยจ้ะ
นี่เลยจ้ะเพื่อนจ๋า เป็นเนื้อล้วนๆเลยนะคะเพื่อนๆค่ะ อีกอันก็คือจะมีอยู่ด้วยกันสองแบบก็คือจะเป็นแบบผสมเนาะ เป็น วิงแซ่บเนาะ ผสมแล้วก็เป็นแบบธรรมดานะคะ แบบคนไม่ทานเผ็ดหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ สำหรับมี ผงอะไรบ้างก็มี spicy
ตามป้าย
วิงแซบชีสรวมบาปริก้าค่ะ แต่ว่าที่พิเศษของร้านนี้เลยนะคะเพื่อนค่ะก็คือจะเป็นตัวนี้ค่ะวิงแซบเนาะวิงแซบเป็นสูตรที่พี่เขาทำเองนะจ๊ะเพื่อนจ๋าเป็นสูตรที่ทำเองไม่มีการซื้อผงอะไรมาจากที่ไหนเนาะเป็นผสมปรุงเองเลยนะคะเพื่อนจ๋า
ธรรมดาก็ได้จ้ะ อันนี้ spicy ครับ อันนี้จะเผ็ดเผ็ดเผ็ดไม่เผ็ด
นี่นะจ๊ะร้านนี้ก็คือเลือกไม้จิ้มเองได้เลยนะ มีลายน่ารักน่ารักเพียบเลยเนาะ เดี๋ยวไอให้ดูว่ามีลายอะไรบ้างนะจ๊ะเพื่อนจ๋า นี่เลยจ้ะ สำหรับอันนี้ก็จะเป็นนักเก็ตนะเพื่อนจ๋าอีกมุมหนึ่งก็คือจะเป็นนักเก็ตชิ้นละห้าบาทนี่เลยจ้ะ อีกอันก็คือจะเป็นชีสบอลนะคะ
ห้าสิบบาท
ลูกละสิบบาท อีกอันก็คือจะเป็น dipping เป็นชีสเนาะเป็นกระปุกละสิบบาทเพื่อนจ๋า ยังไงมาอุดหนุนที่ร้านนี้ได้เลยนะคะเพื่อนจ๋านี่เลยค่ะ